หลวงพ่อสมชาย ผจญภัยกับหลวงปู่ฝั้น หลวงปู่สมชายฐิตวิริโย แห่งวัดเขาสุกิม อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ครั้งหนึ่ง หลวงปู่ฝั้นอาจารโร กับหลวงปู่สมชายฐิตวิริโย ออกบำเพ็ญร่วมกันที่ภูวัว หลวงปู่สมชายฐิตวิริโย ได้ไปกางกรดอยู่ใต้โขดหินแห่งหนึ่ง เขาเรียกสถานที่ตรงนั้นว่า หินก้อนน้ำอ้อย ลักษณะเป็นหินค้างหิน ที่ตรงนั้นเป็นทางผ่านของสัตว์ร้าย มีช้างและเสือ ผ่านมาแทบทุกคืน นับว่าเอาชีวิตไปเสี่ยงกับภัยอันตรายเป็นอย่างยิ่ง เมื่อหลวงปู่ฝั้นได้ทราบเข้า จึงพูดปรารภกับหลวงปู่สมชายว่า เมื่อคืนผมนอนไม่หลับ ผมเป็นห่วงครูบา หลวงปู่สมชาย จึงกราบเรียนถามหลวงปู่ฝั้น ด้วยกิริยาอันอ่อนน้อมและเคารพว่า มีเรื่องอะไรหรือครับผม หลวงปู่ฝั้นตอบว่า ก็ครูบาอยู่องค์เดียวและอยู่ตรงทางผ่านของมันด้วย หมายถึงทางผ่านของเสือและช้าง หลวงปู่สมชายจึงกราบเรียนหลวงปู่ฝั้นว่า ท่านพระอาจารย์ ไม่ต้องเป็นห่วงกระผม เพราะว่ากระผม ได้อุทิศทุกอย่างแล้วเพื่อปฏิบัติบูชาพระรัตนตรัย หลวงปู่ฝั้นขัดขานว่า ไม่ได้ไม่ได้ คืนนี้ผมจะไปภาวนาเป็นเพื่อนครูบา พอถึงตอนเย็น หลวงปู่ฝั้นก็ได้เตรียมบริขารเพื่อจะไปอยู่เป็นเพื่อน หลวงปู่สมชาย จึงได้จัดที่พักของท่านซึ่งได้อยู่เป็นประจำนั้นถวายหลวงปู่ฝั้น และได้ช่วยกลางกฎ ถวายหลวงปู่เรียบร้อยแล้ว ท่านเองก็ได้ย้ายที่พัก ไปกางกรดอยู่คนละฟากคลอง ในระหว่างทางผ่านมีเหวลึกมาก ซึ่งไม่เหมาะแก่สัตว์ร้าย มีเสือและช้าง ที่จะผ่านไปมาย่อมไม่สะดวก จึงแน่นอนที่สุด ถ้าสัตว์ร้ายจะต้องผ่านไปทางที่หลวงปู่ฝั้นพักอยู่ ในคืนแรก ที่หลวงปู่ฝั้นไปพักอยู่ด้วย ยังไม่ทันข้ามคืนเสียด้วย ช้างก็มาพอดี ช้างโขลงนั้น กลับประมาณหลายสิบเชือก เท่าที่ผู้เขียนได้ฟังมาว่า คืนนั้นพอตกดึกเงียบสงัด ฟังเสียงช้างหลายสิบเชือก เดินมาในป่ารกชัก ประกอบพร้อมกับบางแห่งเป็นลานหินบนภูเขา ฟังเสียงอยู่ไกลๆ จึงออกจะคล้ายๆกับเสียงลมพายุ พัดกับต้นไม้แรงๆ เสียงต้นไม้หักขาดเป็นระยะระยะ และเสียงนั้น ก็คลืบคลานเข้ามาใกล้ๆ ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา คลืบคลานมาทางด้านหลวงปู่ฝั้นทุกขณะ สำหรับผู้ชำนาญป่าอย่างพระกรรมฐาน พอได้ยินเสียงดังนั้นก็ทราบได้ทันทีว่า เป็นเสียงโขลงช้างอย่างแน่นอน เมื่อหลวงปู่สมชายเห็นว่า สถานการณ์อันหาลุโหดกำลังจะเกิดทางด้านหลวงปู่ฝั้น ด้วยนิสัยที่เด็ดเดี่ยว และมีความเป็นห่วงครูบาอาจารย์ ท่านจึงได้รีบออกจากมุ้งกรดข้ามคลองมาหาหลวงปู่ฝั้นเพื่อรับสถานการณ์ร่วมกัน พอท่านมาถึงที่อยู่หลวงปู่ฝั้น หลวงปู่สมชายก็รีบกราบเรียนหลวงปู่ฝั้นทันทีเพื่อรับสถานการณ์ ท่านพระอาจารย์จะทำอย่างไรดี มันจวนเข้ามาเต็มทีแล้ว หลวงปู่ฝั้นจึงตอบว่า จะทำอย่างไรดีล่ะ ผมก็ไม่มีทางแล้ว หลวงปู่สมชาย จึงได้รีบหาสถานที่เพื่อหลบภัยถวายหลวงปู่ฝั้น ในที่สุด ก็ได้พบกับโขดหินหนึ่ง ซึ่งเห็นว่าถ้าขึ้นไปอยู่บนนั้น ก็จะเป็นที่ปลอดภัย หลวงปู่สมชายจึงได้กราบเรียนหลวงปู่ฝั้นให้ทราบ พร้อมกับท่านได้ขึ้นไปอยู่บนก้อนหินนั้น แล้วยื่นมือลงมาให้หลวงปู่ฝั้นจับ แล้วปีนป่ายขึ้นไปบนนั้น พอขึ้นไปถึงโขดหินแล้ว เห็นว่าอยู่ในเขตปลอดภัยพอสมควรแล้ว หลวงปู่ฝั้น จึงได้หยิบเอาหัวไม้ไผ่ในย่ามออกมาเป่า วักวักวัก สองสามครั้ง พอสิ้นเสียงหวอที่หลวงปู่ฝั้นเป่า ในทันทีนั้น ช้างทั้งโขงก็แตกตื่นพากันวิ่งกลับไปด้วยความตกอกตกใจ เสียงดังสะเทือนเลือนลั่นไปทั้งป่า ครู่ต่อมา สถานการณ์ก็คลืบคลานสู่ความปกติ และในคืนวันนั้น หลวงปู่สมชายทิตาวิริโย ก็ได้พักอยู่เป็นเพื่อนหลวงปู่ฝั้นอาจารโร จนรุ่งสว่างของวันใหม่ การออกธุดงค์กรรมฐานในครั้งนั้น หลวงปู่ฝั้นกับหลวงปู่สมชาย ก็ได้พักบำเพ็ญอยู่หลายเดือน จนเห็นว่าพอสมควรแก่เวลาแล้ว จึงพากันกลับออกมา ปาฏิหาริย์วันงานหลวงปู่ฝั้น หลวงปู่ขาวส่งจิตไปร่วมงาน ถึงขนาดที่สมเด็จพระนางเจ้า ทรงตรัสหลวงปู่มา ประสบการณ์อภินิหารของหลวงปู่ขาว ต่อในหลวงและสมเด็จพระนางเจ้า หลวงปู่ขาวอนาลโย หรือเป็นที่เคารพสักการะ เลื่อมใสกันมาในนามสั้นๆว่า หลวงปู่ขาวแห่งวัดถ้ำกองเพล ตำบลโนนทัน อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู เป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ ฝ่ายวิปัสสนาธุระ อรัญญวาสี สายท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตมหาเถระ ท่านเป็นชาวอุบลราชธานี กำเนิดเช่นเดียวกับอาจารย์ของท่าน เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด อุปสมบทแล้ว ตั้งใจปฏิบัติฝ่ายสมถวิปัสสนาอย่างเดียว จนถึงเวลามรณภาพ เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สิริชนมายุรวม เก้าสิบหก พรรษา วันนั้นเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ไปร่วมงานทรงบรรจุอัฐิ และทรงเปิดเจดีย์พิพิธภัณฑ์ท่านพระอาจารย์ฝั้นอาจารโร ณ วัดป่าอุดมสมพร อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร จำได้ว่าเป็นวันเสาร์ที่ เก้า มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หลังจากทรงบรรจุอัฐิ และทรงเปิดเจดีย์พิพิธภัณฑ์แล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบนมัสการสมเด็จพระสังฆราช และครูบาอาจารย์ใหญ่ฝ่ายกรรมฐานในปรัมพิธี สมเด็จพระนางเจ้า และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ประทับบนพื้นสนามห่างออกมานอกปรัมพิธี โดยมีพวกเราเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอยู่ใกล้ๆระหว่างนั้น คณะผู้ตามเสด็จ และพวกเรา ต่างได้กลิ่นหอมอบอวลอ่อนๆ คล้ายกลิ่นบุหงา ร่ำโชยมาตลอดเวลา ปรารภกันและคิดว่า คงเป็นกลิ่นดอกไม้ในพวงมาลัยบุหงาที่ทูลเกล้าถวายเมื่อเสด็จมาตอนเสด็จพระราชดำเนินมาถึง ขณะนั้นเราประหลาดใจกันแต่ว่า ผู้เชิญพวงมาลัยบุหงานั้น อยู่ไกลอีกฝ่ายหนึ่งของสนาม กลิ่นหอมทำไมโชยมาไกลนัก แต่เราก็ไม่ได้นึกถึงอะไรมากนัก จนกระทั่งถึงเวลาเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าเรียงรายในบริเวณวัด ขณะเสด็จผ่านพระเจดีย์ สมเด็จพระนางเจ้าพินพระพักตร์และรับสั่งว่า หลวงปู่ขาวก็มาด้วย พระราชอาญาไม่พ้นเกล้า พระสุรเสียงนั้นดูเหมือนทรงปลื้มปิติ จนทอดพระกร มาทรงจับมือไว้ด้วยแม้รับพระราชกระแสนั้นไว้เหนือเกล้าแล้ว แต่ก็ยังงงๆอยู่กราบบังคมทูลถามไปว่า หลวงปู่มาหรือเพคะ ข้าพระพุทธเจ้าไม่เห็นท่าน หลวงปู่ท่านนั่งอยู่ตรงไหนเพคะ องค์ท่านทรงรับสั่งว่า ได้กลิ่นชานหมากของท่าน เมื่อได้ยินดังนั้นก็ขนลุกซู่ นึกถึงกลิ่นหอมคล้ายบุหงา ที่พวกเราคุยกันถึงตลอดเวลาเมื่อสักครู่นี้ ชานหมากของหลวงปู่ขาวนั้น ในบรรดาหมู่ลูกศิษย์ ทราบกันดีว่าหอมอย่างไร ผู้จัดถวายจะจัดใบเนียมพิมเสน สารพัดใส่ในหมากด้วย เวลากำลังกราบหลวงปู่จะได้กลิ่นหอมของเหล่านี้ซึ่งคล้ายกับบุหงาช่วยอยู่ตลอดเวลา และเราเองหลายต่อหลายครั้ง หากนึกถึงหลวงปู่ นึกห่วงใย จะได้กลิ่นหอมของพิมเสน ใบเนียม ชานหมากของท่านอยู่เสมอๆเลยกราบบังคมทูลถามว่า พวกเราและหลายท่านในคณะตามเสด็จก็ได้กลิ่นหอมกันทั้งนั้นรวมทั้งสมเด็จพระเทพก็ยังทรงออกพระโอษฐ์ด้วย เพียงแต่ไม่ได้มีใครนึกเฉลียวใจเท่านั้น ว่าเป็นกลิ่นชานหมากของหลวงปู่ ท่านหลวงปู่ขาวคงเห็นว่าสมควรแน่แล้ว จึงกล้าเล่าเรื่องถวาย รวมทั้งเรื่องกลิ่นหอมที่บังเกิดใหม่ในขณะที่กำลังลังเลว่า สมควรจะเล่าถวาย ท่านพระอาจารย์เทศดีหรือไม่ ท่านพระอาจารย์แห่งวัดหินหมากเป้ง ยิ้มอย่างเมตตา และรับว่า กลิ่นหอมเช่นนี้ เป็นได้เมื่อจิตของผู้รับเข้าถึง ท่านบอกว่า นี่เป็นนิมิตอย่างหนึ่ง นิมิตมีทั้งภาพทั้งเสียง และทั้งกลิ่นหอม จิตของสมเด็จพระนางเจ้า เข้าถึง และรับหลวงปู่ขาวได้อย่างสนิท บ่ายวันนั้น ก็ได้เดินทางมากราบหลวงปู่ขาวที่วัดถ้ำกรองเพล ได้มีโอกาสกราบเรียนรายงานท่านว่าเราเพิ่งกลับมาจากการรับเสด็จที่วัดป่าอุดมสมพร และไปกราบท่านพระอาจารย์เทศมาด้วย หลวงปู่ท่านก็ว่าดี กราบเรียนท่านต่อไป ถึงเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าทรงรับสั่งงานหลวงปู่ฝั้นอาจารโรวานนี้ หลวงปู่ไปด้วยหรือเจ้าคะ ท่านบอกว่าไป ไปหลายคนเนาะ เอ๊ะหลวงปู่อยู่ที่นี่ หลวงปู่ไม่ได้ไปไงเจ้าคะ ไปด้วยนี่ไปด้วยจิต ท่านตอบเอามือชี้ตรงที่กลางอกของท่านคงมีเทพมามากใช่ไหมเจ้าคะ ตอนในหลวงทรงชักโกศบรรจุอัฐิของหลวงปู่ฝั้นอาจารโรจะให้ขึ้นไปบรรจุบนยอดเจดีย์ มีแสงรัศมีปรากฏงามมากเจ้าค่ะ งานนี้คงมีเทพมาอนุโมทนามากเหมือนกันใช่ไหมเจ้าคะ ท่านว่ามากหลายเต็มไปหมด ถือพานดอกไม้มาบูชาอนุโมทนา